สุดโต่งเนาะบ้านป้าเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไป <chuckles> กินลูกชิ้น เพื่อนเพื่อนหลายๆคนเขาก็ เขามาเฮ็ดช่องแดงบ้านแดงเนาะ บัดนี้ก็ บ้านป้าเขาก็
เงินค่าพัก 2,000หมู่บ้านก็ไป2,400แล้วเด้
ติ ก็เฮ็ดคู่กันไปเพิ่นว่า ไปเอาผัดกุ้งมากินแหน่พ่อ อันนั้นแม่นหยังอะ <chuckles> ขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณมากมาย
ไม่
ต้อง120ขึ้นถึงจะได้เพื่อภาษี ด้วยจ้ะ ต้อง120ใช่ครับถ้ามีเวลาสร้างรายได้ หลายๆบ้านครับแม่เพชรจ้ะ อันก็สิว่าจักสิได้บ่ได้นั่นนะแม่ออน
ค่าเข้า
อันแม่เพ็ญเอาธนาคารออมไอ้ธกสไปลง เอาธนาคารธกสไปลง มันบ่แม่นธนาคารพาณิชย์มันสิได้บ่ ใช่ครับ ก็ หัวใจกอดๆจากพี่บัญชาบ่าวแอดเนาะค่ะ ก็สิว่านั่น จักสิได้บ่ โทรศัพท์ก็สิร้างแล้ว โชคดีมีสุขครับพี่ออนนะคะ พี่บ่าวแอด ขอไปต่อนะครับแม่เพนขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆนะคะพี่บ่าวแอดขอบคุณมากมายมหาศาลเนาะค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจมาดันช่องน้อยๆแม่เพ็ญ ขอบคุณมากมายนะคะ จักว่า อั่น สิอั่น ลางมื้อบ่ได้ฮอดคลิปบ่มีฮอดคลิปสิลงหยังจักว่าสิลง ทางบ้านใดก่อน <chuckles> ลางมื้อ บ่ได้ถ่ายคลิปคาแต่ยากเฮ็ดเวียก ก็ลงไป ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็เก่งเก่งเด้แม่อ่อน เพิ่นเก่ง คนเขาเบิ่งคลิปเพิ่นนี่เป็นพันเป็นหมื่น สำหรับเฮานี่หลักร้อยนี่มันน้อยน้อยเด้ ขอบคุณพี่บ่าวแอดหลายๆเด้อค่ะ เพิ่นมาดันให้หลายอันหลายหลาย หลายอันนี่มาซอย หมู่บ้านเวลาหาย ตกใจ บ่เคยลดเนาะมันมีแต่ได้มื้อละนิดละหน่อยนะ ได้มื้อละเล็กละน้อยก็ว่าเออได้เท่าใดก็เอาไป ยังบ่ได้ลงคลิปยาว2มื้อแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้าแม่สาวอ่อน พี่บ่าวแอดก็หัวใจกอดๆเนาะค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณมากมาย ที่มา ซอยช่องน้อยๆของแม่เพ็ญเนาะ ให้ได้ก้าวย่างไปนำก้นเพิ่นก็ยังดี ขอบคุณหลายๆนะคะแม่เพ็ญก็สิขอลงไลฟ์ <coughs> คือกันนะคะขอลงไลฟ์ก็สิ กินอันนี้แล้วสิไปตัดผักกะแยง ขอบคุณมหาศาลขอบคุณมากมายที่เพื่อนๆบ่ถิ่มแม่เพ็ญเนาะค่ะยังมีก็ความกรุณาเมตตามาให้กำลังแรงใจแม่เพ็ญ เสมอมานะคะ ก็สิขอลงไลฟ์ก่อน